ร้านหลานยาย ไอที สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็น iPhone 11 นะครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณคุณนภัสสรนะคะโทรศัพท์สู่บริการลูกค้า
โอเค ตัวนี้
คุณนภัสสร
ติดล็อกทั้งเครื่องนะครับ
การลูกค้า
ทั้งสองเครื่อง อาการคือล้างเครื่องแล้วจำ Apple ไอ ดี ไม่ได้นะครับผม ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ตัวนี้ ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ โอเคส่วนตัวนี้ลงทะเบียนไปแล้วนะครับ ตัวนี้ลงทะเบียนไปแล้วกด activate เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ถอดสายออกได้นะครับ ที่ขึ้นอย่างนี้ก็คือเพราะว่าความจำแคสนะครับ ก็เลยขึ้นหน้าต่างอย่างนี้ มา อันนี้ล้างเครื่องแล้วจำ Apple ไอ ดี ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ลงทะเบียนอย่างที่แจ้งไป ตัวนี้ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ทีนี้ก็ลองมาเกาะ Wi-Fi ดูนะครับ โอเค ตัวนี้ตัวเครื่องยังแจ้ง หน้าต่างติดล็อกอยู่นะครับ เพราะว่าความจำแคสนะครับ ความจำแคสเครื่องนะครับ โอเค มารอชมกันนะครับ ร้านหลานยาย ไอที ตั้งอยู่ในโลตัสสาขาศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ โอเคนะครับ เห็นไหมครับ มันข้ามมาหน้านี้แล้วนะครับ มันจะไม่ติดหน้าแบบนี้นะครับ มันข้ามมาหน้านี้แล้วนะครับ โอเค มา มา มากดต่อกันเลยนะครับ ดำเนินการต่อครับ โอเค อ๋อ ไม่ใช่ตัวนี้กดผิด อันบนไปครับ ตั้งค่าภายหลังครับ ตัวเลือก ยังไม่ใช้นะครับ อันนี้ผมจะให้ รีบกดเข้าให้หน้าหลักเลย ให้เข้าหน้าหลักอย่างเร็วเลยนะครับ ที่เหลือก็จะไปให้ลูกค้าไอ้ ตั้งค่าเอาเองนะครับ ที่เหลือ แฟบ อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ ฟึบ มาแล้วนะครับ หลังจากปลดล็อกนะครับ จะใช้งานซิมได้ปกตินะครับผม โอเค อันนี้แจ้ง ตัวเครื่องน่าจะเคยเปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอมาแล้วนะครับ โอเค ร้านตั้งอยู่ศรีสงครามนะครับเนี่ยขึ้นพิกัดมาแล้ว โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ หลังจากปลดล็อกนะครับหลังจากลงทะเบียนแล้วก็ปลดล็อกนะครับ ตัวนี้สำหรับเครื่องที่ยังไม่ลงทะเบียนแล้วก็สั่งปลดล็อกก็จะยังติดหน้าต่างนี้อยู่นะครับ เวลากดมาก็จะติดหน้านี้นะครับ โอเคครับสำหรับท่านไหนสนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับรุ่นนี้ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับขอสิ้นสุดเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ